วันนี้นะคะช่อง Wiphavan Mam นะคะ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดูบรรยากาศของการปลูกต้นไม้นะคะ ซึ่งคนที่ปลูกก็คือคุณแม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนแม่ทำอะไรบ้าง แม่ขุดหลุมก่อนใช่ไหมคะ
ขุดหลุมก่อน
ขุดหลุมเสร็จปุ๊บแม่ก็เอาเอาดินที่เราซื้อมาหรือเปล่าเมื่อวาน
ใส่ ดินที่ ดินเมื่อวานนี้มาแล้วมานี่ดินซื้อมานะเหลือถุงสุดท้าย
อ๋ออ่า ค่ะ
ใส่ ปุ๋ยรองพื้นหน่อยนึง
อืม อันนี้ก็คือ อันนี้ปุ๋ยหรือดินนะแม่ อันนี้ปุ๋ยหรือดิน
ปุ๋ยด้วยดินด้วย
อ่า ปุ๋ยด้วยดินด้วย ก็คือคุณแม่จะ
ผสมกันไง
แม่จะเอาปุ๋ยรองก้นหลุมเขาเรียกก้นหลุมอ่า
อืม เอาปุ๋ยรองก้นหลุมรองก้นหลุมก่อนแล้วก็เอาเอาดินนี่ใส่
ค่ะ อ่า เอาดินนี้ใส่ อันนี้เขาเรียกว่าดินอะไรแม่
ดิน ดินผสมดินปลูกต้นไม้
ดินปลูกต้นไม้นะคะ เราก็ซื้อมาถุงละไม่เกิน สิบห้า บาท
สิบ
ประมาณ สิบ บาท สิบห้าบาท
ห้า
ไม่เกินนี้ อ่า แม่เอาดินรองก้นหลุมไปแล้ว
นี่
เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะเอากล้วยไข่นะคะ ใส่เข้าไปในหลุมนะคะ
ไข่
แบบนี้เลย นี่คุณแม่ก็จะเอากล้วยไข่ใส่เข้าไปในหลุม ดินนี้นะคะที่แม่ เอ่อ เอามาถมเนี่ย ปลูกต้นไม้งามนะคะ เพราะว่าเราดูจากล็อตแรกนะของปีที่แล้วเนี่ย ปลูกต้นกล้วยอะไรก็งามหมดเลยนะคะ ตรงนี้จะดินถือว่าดินใช้ได้เลยนะคะอืม
ดินใช้ได้
ดินดีนะคะ กล้วยงาม
เปียก
แล้วแม่ก็เป็นมือปลูกต้นไม้ด้วย ปลูกคนเดียว <laughs> เยอะนะเนี่ยแม่ ถือว่าแม่เก่งนะ ทำสวนแบบปลูกเยอะแยะ แต่ว่าเขาเรียกว่าปลูก ปลูกไอ้นั่นไม่เป็นระเบียบเลย <laughs> ปลูกแบบฟรีสไตล์
<laughs> อยากลงตรงไหนก็ลง
ใช่ ไม่มีหมวดหมู่
<laughs> มีหมวดหมู่
เออ
มีอะไรก็ลงไป
ใช่ๆ อันนี้ดูแบบว่ายังไม่เป็นแถวเป็นแนวอืม
สวนผสมเนี่ย สวนผสมเนี่ย
สวนผสมจริงๆ
ปลูกมั่วตัวเลย
ใช่ อันนี้ก็คือต้อง เวลาที่เขาปลูกแม่เห็นไหม เขาจะปลูกเป็นแนวเนาะ
เป็นแนว
โซนมะม่วงโซนมะละกอ
อืม
โซนกล้วย อะไรอย่างงี้
อันนี้ผสมกันหมดเลย
นี่ผสมไปหมด อ่า แต่ก็ถือว่าได้ ได้กินนะคะ ได้กิน กล้วยก็หวานนะคะ
อืม
อ่า นี่แม่ก็ปิดดินแล้วเรียบร้อย แล้วแม่เอาปุ๋ยใส่ตอนไหนล่ะ
ใส่รองก้นหลุมแล้ว
เอาลองไปแล้ว ใส่ปุ๋ยนิดเดียว อ่า นี่จะเป็นกล้วยไข่นะคะ ปลูกกล้วยไข่ ดินก็แฉะหน่อยเพราะว่าฝนตก อืม
ถ้าฝนไม่ตกก็ขุดไม่ขุดไม่
ขุดไม่ได้อีกเนาะ
ขุดไม่ได้อีก
ขุดยากอีก
ใช่
อ๋อ ขุดยาก
อืม
ขุดแข็ง
เด็กแข็งก็ขุดไม่ได้เด็กไม่มีแรงขุด
จ้ะ อืม
อืม
อ่ะ นี่นะคะ คุณแม่ทำสวนอยู่คนเดียวเลย เก่งมาก แล้วก็จะมีน้านะคะมาช่วยรดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ
นี่คือปุ๋ยมาสิ
ส่วนแหม่มก็ให้กำลังใจนะคะ กับ เอ่อ ซื้อมาให้แม่ปลูกด้วย อันนี้กล้วยไข่นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสวนกล้วยของคุณแม่นะคะ ทุกคน อู้ หวีนี่สวยมากๆเลยเนี่ยค่ะ หวีใหญ่มาก เดี๋ยวเราใกล้จะเก็บแล้วนะคะ เพราะว่าจะมีบางหวีนะคะที่สุกแล้ว เดี๋ยวมาพาไปดูใกล้ๆกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนกล้วยของคุณแม่ แต่เมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกเลย แม่บอกว่าเป็นสวนผสม ก็คือผสมจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะคะ อู้ แล้วอันนี้ก็พริกนะ พริกเหมือนจะงาม อันนี้เป็นพริกขี้หนู เหมือนจะเป็นพริกขี้หนูนะคะ ก็เหมือนจะงามนะคะเนี่ย อืม พริกกำลังงอก แล้วก็นี่จะเป็นฟักทอง เดี๋ยวมาพาไปดูกล้วย อันนี้ฝรั่ง ฝรั่งต้นนี้ยังไม่ได้กินเลย อันนี้มัน แม่อันนี้มันห้านาทีนะ มันห้านาทีนะคะ ทุกคน แม่ก็เอามาปลูกตรงนี้นะคะ อันนี้คือมันห้านาที แล้วก็กล้วยนะคะ ทุกคนคะ แบบพาไปชมกล้วยใกล้ๆกันดีกว่า โอ้ กล้วยนี้สวยมากจริงๆ หวีใหญ่มากเลยนะคะ หวีใหญ่จริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มาก ลูกอ้วนมาก แต่แบบจะบอกว่าแบบเคยเห็นกล้วยที่ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ คือที่ภูกระดึงนะคะ อ่า ลูกค้าที่เป็นอาจารย์นะคะ เอามาให้นะคะ อาจารย์ปลูกข้างหลัง ข้างหลังตึกที่เราขายเนาะ โอ้ ลูกใหญ่อ้วนมากเลยนะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันเนี่ย อันนี้ถือว่าดินดี นี่นะคะ ต้นเขาใหญ่มากนี่นะคะ อันนี้ต้นกล้วยใหญ่มากๆเลย นี่ นี่ก็กอใหญ่ นี่ก็กอใหญ่มากๆนะคะ ทุกคน ใหญ่มากๆเลย สูงปรี๊ด แต่ตอนนี้ไม่มีเครือแล้วนะคะ อ่า เนี่ยไม่มีเครือแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาใบตองนะคะ ไปทำห่อหมกนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้แม่ก็ได้หน่อไม้มาจาก เอ่อ น้องสาวคุณยายนะคะ ให้หน่อไม้มาที่บ้านเขามีต้นไผ่แล้วก็ได้กินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมคุณแม่ปลูกอะไรต่อนี่ ส่วนผสมของแท้ อันนี้ก็ต้นไข่ เอ้ย ต้นกล้วยอีกเนาะ กล้วยไข่อีกต้นหนึ่ง
กล้วยไข่ปลูกทั้งนั้นเลย
อันนี้ก็น้อยหน่า น้อยหน่านี่แม่ปลูกใหม่นะ
ปลูกใหม่
อ๋อ น้อยหน่านี่ปลูกใหม่ก็กำลังงามเหมือนกันเนาะ และนี่ก็คือมะละกอนะคะ มะละกอแถวโซนนี้จะหวานมากๆเลย อ่ะ มาเด็ดอันนี้ออกก่อน แถวโซนนี้จะหวานมากๆย้าย แม่ย้ายชะอมนะคะ มาปลูกตรงนี้แทน อ่า นี่แม่ปลูกชะอมแล้ว ดินเข้าตาเนี่ย
เหงื่อเขาไม่
เอาเงือเข้าตา
แต่มันร้อนเรื่องเหงื่อเขาเหงื่อแดดมันก็เหงื่อไหล
อ๋อ อ่า นี่นะคะ แม่ปลูกชะอมไปแล้ว
แล้วมันก็
หวังว่าจะได้กินไม่นานนี้นะ น่าจะได้อยู่หรอกแม่
<laughs> แต่อยู่มันรัด
เออ มันรัดแล้วแล้วก็
ตะปิดตะปี
แล้วก็มันเป็นหน้าฝนแล้วด้วย อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าว
อืม
อันนี้มะพร้าวอะไรแม่น้ำหอม
น้ำหอม
โอ้ย มะพร้าวน้ำหอมก็น่าจะได้กินเร็วๆนี่นะ
มีสามต้น
ของยายก้อนอย่างดกเลย ของยายก้อนลูกอย่างมากเลยปลูกนานแล้วเนาะ
ก็ปลูกนาน
อ่า นี่จะเป็นต้นแคนะคะ ทุกคน ยอดกำลังสวยอ่อนเหมือนกัน
อันนี้ระบงลงมะม่วง
อันนี้แม่จะปลูกมะม่วงนะคะ มีแม่ก็จะขุดหลุมปลูกมะม่วง
เหงื่อออกเหงื่อมันเข้าตาแล้ว
อืม
เป็นคนเหงื่อไหลเพราะนั่นแหละมัน
อืม อืม ให้แม่ขุดหลุม
เข้าตาแสบ
ปลูกมะม่วง
มะม่วงนี่ต้องขุดดินต้องลึก
ลึกเลยเหรอ
อืมต้องลึกๆจักหน่อย
เออ
เออแสบตา
ทุกคนคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ แหม่มไปขุด อ่า ดินให้แม่นะคะ จะใช้ ถ้าภาษาราชการเขาเรียกว่าอะไร เสียมเหรอแม่ หรือจอบอันเนี้ย
เสียมจอบ
จอบเหรอ
จอบก็เสียมอันไหนจอบอันนี้จอบอันนี้จอบหรือเปล่านี่เสียมหรือเปล่า
จำไม่ได้ ใช้อันนี้ สับสนเนาะ แต่ภาษาโคราชอะเนี่ยโจ๊ก
อืม จอบจอบก็จก
อันเนี้ยโจ๊ก อันเนี้ยจอบ
อันนี้จอบอันนี้จก <laughs> คนละ
ใช่ ภาษาโคราช เมื่อกี้แหม่มขุดให้แม่ไปแล้ว โห เหนื่อยเลยอะ
เหนื่อย
อืม แค่ขุดแค่นี้ก็เหนื่อย
นี่ยังว่าฝนตกแล้วฝนไม่ตกนี่ขุดไม่ได้เลยนะมันแข็ง
เหรอ
ดินแข็ง
ขุดแค่
อืมขณะที่ทำรุ่นนี่ก็ยังแม่ถากยังยากเลย
เออ ขุดแค่หลุมเดียวยังเหนื่อยเลย อันนี้ขนาดฝนตกแล้วนะเนี่ย
ฝนไม่ตกนี่ขุดไม่ได้เลยเนี่ย
อืม แม่เก่งมาก แม่ปลูกอย่างเยอะเลยอะ
อืม
จริงๆ นี่ยอมรับเลย
แม่
นี่ อันนี้แม่ได้ปลูกไหมฝรั่งน่ะ
ปลูกหมดนี่แหละ
เนี่ยเออ
มีมีแม่แม่มี
อันนี้ได้กินละฝรั่ง
มีว่าปลูกหมดนั่นแหละมีแต่แม่เลย
ฝรั่งนี่ได้กินละ อืม
มีสามต้นกิมจู
กิมจู ฝรั่งกิมจูด้วย แต่มันลูกไม่ใหญ่เนาะ
ตอนแรกๆมันลูกใหญ่อยู่พอเป็นรุ่นหลังมันลูกน้อยเลย
เออ นั่นเดะ แต่มันก็อร่อยอยู่หวาน
ก็ดีกว่าฝรั่งขี้นกเนี่ย
ใช่ ฝรั่งขี้นกไม่ค่อยได้กินหรอก
<laughs> เป็นไม่ค่อยมีเนื้อ
อืม ใช่ อันนี้คุณแม่จะขุดหลุมต่อนะคะทุกคน เพื่อที่จะขยายแล้วก็จะเอาต้นมะม่วงนี้มาลง อันนี้เป็นต้นมะม่วงแรดนะคะ เมื่อวานนี้ไปซื้อมาจากตลาดกรีนโซนนะคะ ตลาดกรีนโซนโคกสูง ติดถนนสุรนารายณ์ อ่า ต้นนี้จริงๆเขาขายหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าคุณแม่ต่อรองนะคะ เหลือต้นละแปดสิบบาท เพราะว่าเราซื้อสองต้นแล้วเราก็ซื้อต้นอื่นๆด้วยหลายต้นนะคะ
ซื้อหลายต้น
ซื้อกล้วยซื้อ
<laughs>
อะไรนะ ซื้อกล้วยซื้อมะม่วง
ซื้อกล้วยซื้อมะม่วง
สะระแหน่ แล้วก็อะไรอีก ประมาณนั้น
กล้วย
ใช่ อืม กล้วย มะม่วง สะระแหน่ แล้วก็ดินด้วย ซื้อดินเขาด้วย
หลาย
อ่า ซื้อหลายอย่างเขาเลยลดให้เหลือต้นละแปดสิบบาท อันนี้เราก็ขุดหลุมประมาณนี้แล้ว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวแม่ก็จะเอาอะไร เอาดินกับปุ๋ย
ดิน
ไปรองก่อน อ่า ส่วนนี้เป็นต้นชะอมที่คุณแม่ปลูกแล้วน่าจะได้กินอยู่ นี่ อันนี้ต้นนี้แม่ซื้อเท่าไหร่ ยี่สิบห้านะ
<laughs> ยี่ห้า
โอ้ย ถูกจน ยี่สิบห้าบาท
แม่ถูกอะไรที่ห้าร้านนี้ขายแพง
ยี่สิบห้าบาท โอ้ย อย่าไปว่าเขา
ร้านนั้นเขาหมดแล้ว
ถ้าสิบห้าบาทเนี่ยก็คือก็มีแต่ว่าไม่มีใบ อันนี้ซื้อมายี่สิบห้าบาท
ค่ะไม่ มันมันมียอดแต่ว่าเขาไป
อ๋อ เขาเอาไปแล้ว
มันมีอยู่ เขาขายที่ห้าบาทแต่ว่า
เขาขายดีเลย สิบห้าบาท
เขาขายก็มันถูกเรา
ใช่
เขาแล้วไปหมด
เออ อันนี้แม่ก็เอาปุ๋ยรองก้นก่อนนะ
ลองก้นหลุม
อันนี้แม่ใช้ปุ๋ยสูตรอะไรเนี่ย
ปุ๋ยอินทรีย์ดิ
ปุ๋ยอินทรีย์
ถุงซื้อมาเป็นถุงอ่ะ
เหรอ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
ไม่ ไม่ค่อย เห็นผลอะไรต้องต้องมันต้องมันต้องมันต้องปุ๋ยเคมี
อืม ทำไมแม่ไม่เอา ทำไมแม่ไม่เอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่อ่ะ ในเมื่อน้านมเลี้ยงไก่อ่ะ
เค็ม เอามาใส่อยู่
เนอะ
มาใส่เรื่อยๆแหละขี้ไก่นี่
แน่เออเอาขี้ไก่มาใส่เถอะ
มาไว้ตรงนี้ ขี้ไก่ก็มาใส่อยู่
อืม
แต่ว่าใส่มากไม่ได้ขี้ไก่มันเค็ม
เหรอ อ๋อ แล้วนี่ก็เอาดินผสม ดินปลูกต้นไม้ผสมไปนะคะทุกคน
อืม
เสร็จแล้วเอาอะไรอีก เอาดินที่ซื้อมาใส่ไปอีกดินดำ
อืม ดินเอา
ดินบวกแกบเนี่ยหรือว่าอะไร
นั่นแหละมันไม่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 มีกล้ามปู
ประมาณนั้น ไม่มีกล้ามปู
มันต้องเอาดินต้องเอาดินกล้ามปู
อืม อ่ะ เสร็จแล้วแม่
อันนี้มีกล้ามปูไม่ปลูก
เสร็จแล้วแม่ก็จะเอามะม่วงลงเข้าไปเลย
ไม่อยาก อยากเอาถุงไว้มันจะแกะออกไหมล่ะ
ถุงอะไร
เนี่ยอยากเอาถุงไว้เพาะ
อ้าว มันจะขาดนะเด็แม่
มันจะอืมต้องฉีกอ่ะ
ใส่เข้าไปเถอะ เดี๋ยวมันจะทำรากมันเสียหาย แม่ต้องเอากรรไกรตัดเปล่า
เอามีด
เออ เอามีด แต่มันก็แหว่งดิคราวนี้
มันนั่นแหละอยากอยากได้ถุงไว้แต่ว่า
ยัดเข้าไปเถอะแม่ มันน่าจะไม่ออกป่ะ
ไม่ออก
อืม
กล้วยนะแม่ได้อยู่นะสองอ่ะกล้วย
นะเอาถุงออกมาได้เออ
สองถุงเก็บไว้ อันนี้ที่ไม่ได้อันนี้มันแน่น
อืม
เดี๋ยวไปเอามีดมาตัดก่อนมีดมี
อ่ะคุณแม่อยากได้ถุง เอามีดมาตัด
อยากเอาถุงไว้เพาะเพาะอย่างอื่น
อืม อืม
แต่ว่ามันแน่น
อืม อันนี้จะเป็นมะม่วงแรดนะคะ ทุกคน มะม่วงแรดเนี่ยก็บ้านเรามีอยู่แล้วหนึ่งต้นอร่อยมากๆเลยนะคะ คืออร่อยจริงๆค่ะ มะม่วงแรดแหม่มชอบมากนี่นะคะ จะเป็นมะม่วงแรดต้นนี้ แต่ว่าเขาหมดฤดูไปแล้วนะคะ ทุกคน มะม่วงหมดฤดูไปแล้วมีสิบกว่าลูกเอง สำหรับปีที่ผ่านมานะคะ ได้กินเรียบร้อยแล้ว อ๋อแม่มันมีมะมันมีมดแดงมาขึ้นมะม่วง
มดน้ำชอบกินเออเดี๋ยว
อืม ต้องดูแลทนุถนอมดีๆนะ ต้นนี้มันได้กินแล้วอ่ะ อืม
เอาหมดแดงไฟมามาอยู่ก็ไม่อยู่มันชอบไหม
นะ
หมดแดงถ้ามีหมดแดงไฟน่ะดีแต่มันไม่อยู่มันปล่อยได้ก็ไม่อยู่
ทำไม อ่ะ แม่ไปเอามะมดแดงไฟมาปล่อยมะม่วงไว้นะ
ต้องเอาไม่ใช่ต้องเอาเอามดแดงที่ตัวใหญ่ๆน่ะ
อ่า
พอมันตายมันก็ไม่ค่อยอยู่แต่ไว้มดดำๆเนี่ยอันตรายน่ะอยู่ดีดี
มันอยู่อืม อืม อ่า นี่แม่จะเอามะม่วงออกมาจากถุงละ เพื่อที่จะปลูกนะคะ อันนี้เขาแบบตอนหรือว่าไงแม่
เขาเสียบ
เขาเสียบเอาเหรอ
เขาเสียบอ่ะไม่รู้เขาทำแบบไหน
อืม
มันก็ทำไม่เป็นนะ
อืมจ้ะ
ต้องการจะได้ซื้อเขา
อืม
นี่แบบนี้แหละมันจะงามเพราะว่ามันมันมีดินไง
อืมแบบนี้จะงามเหรอ
มันไม่ไม่มันมันมีดินอยู่นะมันจะงาม
อืม มันมีดินอยู่แล้ว
ถ้ายังถอนมาโดดๆนะมันจะตาย
อ๋อ
ไม่ค่อยรอดไง
อืม อืม
มันละกอน่ะตายหลายต้นแล้ว
ทำไมอ่ะ อ๋อ แม่ถอนมาแล้วมันไม่มีดิน
ไม่ไม่มีดินหุ้มงั้น
อืม
ต้องไม่ได้เพาะแบบ
อืมอืมอืม
ถุงดำแบบนี้แล้วก็เองก็ปลูกกันเองมัน
อ้าวแล้วแม่ไม่ซื้อถุงดำมาเพาะ
ไม่ได้ซื้อมาค่ะ
เออ เขาก็ต้องมีขายดิถุงดำอ่ะ
มี
แล้วแม่ไม่ซื้อเอาไว้มาเพาะต้นกล้า
ก็เพาะอย่างนี้
อ่า <chuckles> ต้น
เล็ดม่วงรัดม่วงรัดและ
มะม่วงแรด มะม่วงแรดเหลืออีกต้นหนึ่ง
ลงตรงไหนสักต้นแบบนี้ตรงนี้ไหม
แม่ใกล้ๆตรงนี้ไม่ได้ เพราะเวลาน้ำมามันจะมาทางนี้ก่อน หมายถึงมันจะเอ่อมา
แล้วไป แล้วก็เอาดินถมทั้งสองรถนั่น
อืม ก็ได้ถมได้
จะปลูกตรงนี้
ใช่ถมขอบๆมันเนาะแม่เนาะ
แล้วตรงนู้นมาตรงไหน เดี๋ยวเอาดินมาใส่แถวนี้ได้แล้วมัน
อ่าได้ เดี๋ยวมาถม
อืม
ปีหน้า
นั่นแหละเลยแม่ไม่อยากไม่อยากไปปลูกนะแม่เอาดินก่อน
อืม ปีหน้าเดี๋ยวเอาดินดินหน้าดินไง
เออ
บอกเขาไว้แล้วปีหน้า
เออเพราะว่าเอาไปปลูกของน่ะ
ใช่ เดี๋ยวปีหน้าเอาหน้าดินมาใส่ด้วยอืม
แล้วจะ ขึ้นไปปลูกตรงนู้นตรงนู้น ตัวนี้เอาเผื่อรถดินมา
อืม ก็นั่นเด
อืม จะอมอยู่ตรงนั้นโอเคไหม <laughs> ต้นนั่นน่ะ
ไหน ไม่โอเค
เอาออกเนาะ
อืม ไม่โอเคแม่ มาอยู่ด้วยกันนี่แหละ
อันนี้ พี่จะถอนแค่ทิ้ง
ไม่เอา ไม่ถอน นี่ไงแม่กลับมาไว้ตรงนี้
บ้ามันตะไอ้มันใกล้โพด
มันใกล้โพดนะ
เออไม่ไม่ไอ้นี่มะพร้าว
อ๋อ
ไอ้นี่
ฝั่งนู้นดีกว่า
ไปฝั่งนู้นจักต้น
เออ ใช่ ฝั่งนู้นสักต้นดิ
ลองต้นเพราะว่าต้นนั่นก็งามงามเห็นไหมต้นนั้นแม่ไปปลูก
ต้นอะไรอะ
มะม่วงคือกัน
เออ แล้วทำไมปีนี้ไม่ได้กินปลาลื่นล่ะ กระเจี๊ยบ
ไม่ได้ปลูกเลย
นี่ฝนมันแล้วนะ ทำไมไม่ได้กิน
ปมันงอกเลยเลยนะ
นะ
ยังไม่ได้หยอดเลยแต่ว่ามันงอกอยู่หลังบ้านตรงนู้นด้วยเดี๋ยวก็
แม่ไปหยอดว่ะ
อันเก่าไม่ได้หยอดอันเก่าเม็ดมันร่วงมันงอกฝนตกมันงอกไงทั้งนู้น
ปกติหน้าฝนมันต้องได้กิน นะ เออ
หลังต้นนั้น
แสดงว่าไม่ได้ปลูกใหม่ อันนี้
ไป ชิวไอ้นี่ไป
ไปไหนต่อ
ชิว
จะไปปลูกทางไหน
ชิวถามว่านู่น
ชะอมเนี่ย
ฮะ
จะไปปลูกอะไรมะม่วง
มะม่วงหนาวตรงไหนดีตรงนู่นจะไปจากต้น
มะม่วงตรงนี้งาม
ตรงนู่นน่ะ
ฮะ
ตรงนู่นไหม
ฝั่งนู้นเหรอ
เนี่ยตรงนี้
ได้ปะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน ฝั่งไหนแม่ทางนู้นน่ะเหรอ
เด็กฝั่งนู่น
ก็ได
ฝั่งนั้นต้นมะขามเทศนะ
้ อ่ะ มันมีต้นมะม่วงอยู่หลังเล้าไก่มันได้กลิ่นไหม
ใช่งามกินอันนั้นแม่นี่
มันก็งามเหมือนกันเนาะ
เออ
แต่มันยังไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลย
อันนั้นมันปลูกที่หลังต้นนี้
อ๋อ อ่ะ เราย้ายมา
ต้นนี้ปลูกก่อนไง
ค่ะ เราย้ายมาตรงนี้แล้ว ไหนแม่จะปลูกตรงไหน เนี่ยตรงนี้ไม่งามนะ ปลูกไม่ได้เลยตรงเนี้ย แถวนี้ไม่งามเลย
ทำไมเราจะปลูกตรงไหนก็ปลูก
ไม่รู้ มะละกออะไรก็ไม่เห็นงาม ดูดิ มะละกอแม่ทำไมเป็นแบบนั้นวะ
ไหน
นั่นไง ใช่มะละกอไหม
ไม่ใช่ละกอหรอก
อะไรล่ะ มันเป็นแบบนั้น
ที่เพราะว่า งามอยู่ก็ใส่
แม่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้
ใส่นัว
แถวแถวนี้น่ะงาม
ตาเขาอะเด้ก็จะตาเขา
อ่ะตาเขา ที่
นี่เห็นไหมว่าไอ้ฝรั่งยังงามเลยตรงนี้แหละ
ได้ดีไหม อ่ะ ตรงนี้ ตรงไหน ตรงนี้นะ
เดินดิ
เอามะขามเทศก็ยังได้กิน
ตรงนี้เนี่ยดีแล้วนี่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 มะขามเทศยังงาม
อ่ะ โอเค ก็อยู่ที่การดูแลมั้ง
อยู่ที่กัน
ดูแลเพราะดินมันก็เหมือนกันไม่ใช่ไง
ดูแล อืม ใช่
อ่ะ ตรงนี้แหละ
ฝรั่ง
อ่ะ เดี๋ยวจะขุดดินให้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวมันจะขุดดินให้แม่ก่อนนะคะ เอาแม่เอาตำแหน่งไหนบอกเลย
แล้วจะเอามาไว้ตรงนี้เนาะ
ใช่ ชะอมไว้ตรงนี้แหละต้นนึงน่ะ
ตรงนี้เนาะอันนี้นี่น่าน่าจะเป็นมะขามหมู
ไม่แม่ ตรงนี้มันมีมะขามแล้ว เดี๋ยวเวลาใบมันออกมาน่ะ มันจะกว้าง
ตรงนี้ป่ะตรงนี้เนาะ มันจะมี
สายไฟคุณแม่ สายไฟไม่ได้หรอก เผื่อมันสูง เนี่ย ตรงเนี้ย แถวๆเนี่ย นี่น่ะ เดินเดินนี่ไหม
ไม่ใช่แล้วอันนี้จะเป็นมะขามหมูนี่น่ะ
ไหน
ต้นเดียวที่แม่แม่เพาะ
โอ้ เหรอ ดีจัง
น่าจะใช่หรือเปล่าไม่รู้เหลือต้นเดียวเพาะพอยังงามได้
อืมอืม งามอยู่
แม่เพาะได้กระถางน่ะน่าจะเป็นมะขามหมูแหละ
เนี่ยนี่แม่พ่อเองเลยนะ เก่งเนาะ
<laughs> ที่ต้นน้อยๆเอามาปลูก
เออ
เอามาปลูกแล้วก็โดนรถชนเนี่ย
เนี่ยจะบอกว่าเดี๋ยวนี่เอาดินมาลงนะ
น้องสาว
ให้แม่เพาะพันธุ์ต้นไม้ขาย เออเพาะพันธุ์ต้นไม้ขายได้นะ
<laughs> ได้เลยแต่ว่ามันไม่
ใช่เพาะพันธุ์ขายไม่ได้ขายแต่ผลผลิตนะ เพาะพันธุ์ขายเลยแบบนั้น
น้ำไม่
จะเอาตรงนี้เนี่ย
แล้วก็อีกตรงไหน
แล้วมันจะเกะกะกับมะขามเทศหรือเปล่า
พี่จะเอานี่ทิ้งไหมนี่
ไม่เอามันอยู่ของมันก็อย่างงั้นอยู่แล้ว
ไม่มีประโยชน์ อันนี้ก็มะกรูด
ข้างหลังไหมล่ะ ข้างหลังไหมแม่มะม่วง นู่นน่ะ ตรงข้างหลังข้างๆกันน่ะ
ตรงฟื้นนะ
เออ ดินมันดีนะตรงนั้นน่ะ ไม่งั้นมันจะงามได้ไง
กำลัง
ตรงนี้ก็เอาไว้ใช้ประโยชน์นู่นนี่นั่นไป เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นดีกว่า ยาย จะเอามะม่วงปลูกอีกต้นอยู่ไหนดี ตรงนู้นไหม ป่าฟื้นแหละถูกแล้วมา นี่ไงป่าฟื้นนี่ไง ดินมันดี แต่กล้วยแม่ไม่เห็นงามเลย
โอ้ยตอนแรกไปงามเลยที่นี่ฝนตกใส่ก็ก็งามนะนี่ตอนแรกไปงามเลยเนี่ย
เนาะ อ้าวแล้วมะม่วงนี้ทำไมเหลือง
ม่วง
ๆ อืม แม่จะปลูกตรงไหนมา เดี๋ยวจะขุดให้
ตรงนี้เนาะ
ตรงนั้นเลยเหรอ ขุดตรงนั้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวเก็บของ
อ้าว เดี๋ยวจะขุดให้ อ่า ทุกคนคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแหม่มขอตัวไปขุดต้นไม้ให้แม่ก่อนนะคะ เราก็จะเลือกจุดที่เราจะปลูกก็คือตรงฟืนนี่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่เก็บของแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ